หลายเหตุผลของการเดินทางที่เกิดขึ้นในระหว่างขับรถ อาจทำให้ตัวเราได้พบกับสิ่งแปลกใหม่ ที่ตัวเราอาจจดจำได้โดยไม่ได้ตั้งใจ กับเป้าหมายที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก เพียงแค่เราอยากลองออกไปใช้ชีวิตดูสักครั้ง ในช่วงที่ยังมีโอกาส ก่อนที่ตัวเราจะไม่มีโอกาสที่จะได้ทำช่วงสายของวันหยุด ผมได้ออกเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์เพื่อไปยังอุทยานแห่งชาติปางสีดา ณ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว กับระยะทาง ห้าสิบแปด กิโลเมตร ที่เดินทางออกจากบ้านตัวเองในอำเภอวังน้ำเย็น และคงใช้เวลาไม่นานนักที่จะถึงที่หมาย ซึ่งทริปนี้ตัวผมก็ไม่ได้เตรียมตัวหรือหาข้อมูลอะไรมากนัก เพียงแค่อยากลองขับรถไปที่ไหนสักที่ในช่วงวันหยุด และตอนนี้ผมก็ได้ออกเดินทางเพียงคนเดียว กับสภาพอากาศที่ไม่ร้อนมาก และมีเมฆหนาอยู่พอสมควร ที่คอยบังแสงพระอาทิตย์และเป็นร่มเงาที่ดี ในระหว่างการเดินทางในครั้งนี้ ก่อนเข้าอุทยานผมได้แวะทานอาหาร ที่ด้านหน้าทางเข้าอุทยานก่อนที่จะไปถึงยังเป้าหมายหลังทานเรียบร้อย ก็ได้เข้าไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ และดูเหมือนว่าการมาถึงของผมในช่วงเวลานี้ อาจจะทำให้พลาดกับการชมผีเสื้อ
เที่ยวเหรอหมดแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวว่าจะไปกางเต็นท์ด้วยครับพี่ต้องติดต่อที่นี่เลยไหมครับ
ติดต่อติดต่อที่ศูนย์บริการครับวันนี้วันพ่อวันนี้ค่าธรรมเนียมฟรี
อ๋อค่าธรรมเนียมเข้าฟรีเหรอครับ
ไม่ ยกเว้นแต่ไปจะไปเสียค่าธรรมเนียมค่าบริการค่ากางเต็นท์กลางอะไรข้างบนที่ศูนย์บริการเลยครับ
อ๋อ ตรงจุดบริการใช่ไหมครับ
ครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลย
แล้วแล้วจุดชมวิวที่เข้าไปนี่มันอีกไกลไหมครับที่
ยี่สิบห้ากิโลครับผมจากนี่ไป
จากนี่ไปยี่สิบห้าอีกยี่สิบห้ากิโล
ครับผม
อืมก็เป็นทางแบบนี้หรือว่าทางดิน
เป็นลูกรังครับ
ลูกรังใช่ไหมฮะ
ครับเลยน้ำตกเลยเลยผมไปเที่ยวจะเป็นทางลูกรังครับ
อ๋อแล้วเออผมโทรมาถามเขาอยู่เขาบอกว่าถ้าเกิดจะเดินเส้นทางธรรมชาตินี่ต้องติดต่อด้านล่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องไปติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนเขาจะจัดเจ้าที่ไว้เตรียมไว้ให้
อ๋อต้องแจ้งเขาให้ทราบใช่ไหมครับอีกที
ครับผม ครับ
อืมแต่ก็เราก็มีค่าใช้จ่ายกับการไอ้จ่ายให้เจ้าหน้าที่นำทางใช่ไหมครับอันนี้
แล้วแต่เขาจะจะเรียกคือเขาจะระเบียบเขาจะว่ายังไง
อ๋อครับต้องติดต่อกับจุดบริการอีกทีใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผมครับ ครับ
กับข้อมูลที่ได้รับมาจากเจ้าหน้าที่ที่ได้บอกถึงช่วงเวลาที่ผีเสื้อจะออกมาโชว์ตัวให้กับนักท่องเที่ยวได้ชม ซึ่งจะมีเฉพาะในช่วงเช้า และไม่แปลกอะไรกับการหาข้อมูลมาน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะยังมีวันพรุ่งนี้เช้าอีกวัน ก่อนที่ตัวผมจะเดินทางกลับ ตัวผมเลยได้มุ่งหน้าไปยังจุดชมวิว กม ยี่สิบห้า ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากจุดบริการอีก ยี่สิบห้า กิโลเมตร และก่อนที่จะถึงยังที่หมายกับท้องฟ้าที่อยู่ๆก็มืดครึ้ม พร้อมกับสิ่งที่ผมได้คิดไว้ และฝนก็ได้ตกลงมา จึงทำให้ต้องรีบพาตัวเองมาหลบฝน ณ จุดกางเต็นท์ที่สอง และได้พบกับนักท่องเที่ยวคนอื่นที่มากางเต็นท์ยังสถานที่แห่งนี้ จึงได้เกิดบทสนทนากับคนแปลกหน้าที่ทักทายกันด้วยมิตรภาพที่ดี
นี่กันบ่อยไหม กางเต็นท์อยู่ว่าไหม
ไปครั้งล่าสุดไปเดินสันหมอกวัว
อ๋อเอาเอาโหดเหมือนกันนะเนี่ย
เดินสองคนไง
เป็นไงบ้างเนี่ยนานไหมเอ้ยนานไหมกี่ชั่วโมงถึง
ประมาณ ไม่ถึง เราเดินสามสี่ชั่วโมงมั้ง
สันนอกวัว ยังไม่เคยได้ลองไปเลยดูอย่างเดียว
ในช่วงระหว่างรอฝนหยุดลงและหลังคุยกันสักพัก ดูเหมือนว่าธรรมชาติก็ได้ให้โอกาสผมที่จะได้ขึ้นไปชมวิวธรรมชาติที่ต้องเดินทางไปต่ออีก ห้า กิโลเมตร และเมื่อมาถึงยังที่หมาย ผมก็ได้ใช้เวลากับสถานที่ตรงนี้อยู่พอสมควร กับการชมธรรมชาติที่สวยงาม ที่หลายคนบอกว่าไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนัก แต่ผมคิดว่าการเดินทางมาที่นี้ก็ไม่ได้ผิดหวังหรือคาดหวังอะไร และคิดว่าความสวยงามมันก็มีอยู่ในตัวของมันเอง ที่ธรรมชาติในแต่ละที่ก็มีความแตกต่างกันออกไป เหมือนกับตัวเราที่จะให้เหมือนใครก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะแต่ละคนก็มีความคิดและมุมมองที่แตกต่างกัน หลังจากลาณจุดชมวิว ผมก็ได้เดินทางกลับ ลงมาเพื่อไปยังจุดกางเต็นท์ที่หนึ่ง ก่อนที่จะถึงที่หมาย ก็ไม่พลาดที่จะแวะเข้าไปสัมผัสกับสายน้ำตกปางสีดา ที่แค่จอดรถก็ทำให้ได้ยินเสียงของน้ำที่ไหล และผมก็ได้นั่งเล่นอยู่ที่นี่สักพัก ก่อนที่จะเริ่มไปหาจุดกางเต็นท์ ดูท่าจะเป็นค่ำคืนที่ดูเงียบเหงา เพราะนักท่องเที่ยวส่วนมากเลือกที่จะมาเพียงไปเช้าเย็นกลับ และมีเพียงกลุ่มน้อยที่จะอยู่ในค่ำคืนนี้ และผมได้เริ่มทานอาหารกับสิ่งที่เตรียมมา ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายๆไม่ยุ่งยากคือ มาม่า กับการทานอาหารเพื่อจะข้ามพ้นคืนวันนี้ไป กับความรู้สึกที่เป็นอยู่ และหลังทานเสร็จก็ได้ทำกิจส่วนตัวและเตรียมตัวเข้านอนเพื่อพักผ่อน เช้ารุ่งขึ้นผมได้เริ่มออกเดินทาง เพื่อไปชมผีเสื้อที่เมื่อวานได้พลาดการชมผีเสื้อไป แต่ดูเหมือนว่าผมจะมาในช่วงท้ายฤดู ที่ผีเสื้อมากมายนั้นได้เริ่มน้อยลงแล้ว แต่ก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังมากเท่าไหร่ หลังจากที่ได้รับรู้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ ที่ตัวผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีมากมาย ขอเพียงแค่ได้พบที่ยังเหลืออยู่บ้าง ก่อนที่จะจากลากับเหล่าผีเสื้อตัวน้อยๆนี้ และนี่อาจเป็นสิ่งที่ได้รับรู้ว่า การรอคอยอะไรสักอย่าง หรือความคาดหวังกับบางสิ่ง หรือสิ่งที่จะได้เจอ ล้วนเป็นสิ่งที่มีค่า เพราะมันทำให้รู้ว่าสิ่งสำคัญที่เรารอคอย มันมีคุณค่ามากแค่ไหน ถึงแม้ตอนสุดท้าย เราจะไม่ได้ครอบครองมัน แต่ก็กลายเป็นความทรงจำที่ดีให้กับตัวเราไปนิรันดร์